DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันต์เกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม
เอาละครับกล่าวสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผม เราเจอกันอีกแล้วละครับมาสำหรับวันนี้นะครับ DB ขอพาท่านมารับชมคู่ชิงชนะเลิศในซีซั่น DB 32 ทีม จัดทีมฟรีสไตล์กันอีกเช่นเคยแล้วครับ โดยคู่ชิงในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณแมกก้าแล้วครับจากคลับ GXM จะเจอทางด้านคุณกายกายสิทธิ์แล้วครับมาจากคลับ CRM นะ comeback กลับมาเข้าชิงได้แล้วครับทางด้านคุณกายจาก CRM โดยในรอบรองชนะเลิศนะครับทางด้านคุณกายนี่เอาชนะคุณอัพมาได้แล้วครับ6ประตูต่อ 5 ส่วนทางด้านคุณแม็กก้านะครับจากคลับ GXM เอาชนะคุณต่อเมืองมาได้แล้วครับมา6ประตูต่อ 3 ในรอบรองชนะเลิศ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของทั้งคู่กันก่อนนะครับในรายการ DB เริ่มที่ฝั่งด้านซ้ายนะครับทางด้านคุณกายเข้าชิงมาแล้วทั้งหมด 11 ครั้งได้แชมป์มา 8 สมัย รองแชมป์อีก 3 ครั้งแล้วครับอยู่ใน top rank อันดับ 17 ในรายการ DB ส่วนทางด้านคุณแม็กก้าจากคลับ GXM นะครับเข้าชิงมาแล้วทั้งหมด 9 ครั้งได้แชมป์มา 7 สมัย แล้วก็รองแชมป์อีก 2 ครั้งแล้วครับอยู่ใน top rank อันดับ 19 แล้วครับในรายการ DB แล้วผลงานที่น่าสนใจของทั้งคู่นะครับทางด้านคุณกายเนี่ยเคยได้แชมป์ในรายการ DB 128 ทีมมาแล้วนะ แล้วก็ได้ถ้วยรางวัลไปด้วยแล้วครับเป็นซีซั่นที่ 1 แล้วครับทางด้านคุณกาย ส่วนทางด้านคุณแม็กก้านะครับก็เคยได้เช่นกันแล้วครับมา เป็นแชมป์คนล่าสุดในรายการ DB 128 ทีมชิงเงินรวม 3,200 พร้อมถ้วยรางวัลแล้วครับถือว่าทั้งคู่เนี่ยเคยสัมผัสถ้วยรางวัลมาแล้วนะแล้วก็เป็นรายการใหญ่ด้วยแล้วครับแล้วที่สำคัญนะครับทั้งคู่เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้แหละครับเจอกันเป็นครั้งแรกเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์เพิ่มเติมไปครองได้สำเร็จ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม Let's go เอาละครับเดี๋ยวเรามาดู11ตัวจริงของทางด้านคุณแมกก้าจากคลับ GXM กันก่อนนะครับจะมาในแผนหลัง 4 4-2-1-3 สไตล์เป็น long ball counter ผู้รักษาประตูใช้เป็นติโบคูตัว ส่วนคู่เซนเตอร์นะครับแบโกมี่ยืนคู่กับเวอร์จิลฟานไดแบ็คขวาแล้วครับตูรามด้านซ้ายจะเป็นเปาโลมอนินีส่วนกลางรับ 2 คนนะครับยืนต่ำจะเป็นทางด้านยายาตูเล่แล้วก็ยืนสูงด้านขวานะครับโรดี้ส่วนกลางรุกด้านซ้ายนะครับใช้เป็นพาเวเนเวตหน้าต่ำ false nine แล้วครับจะเป็นทางด้านหลุยคอต้าส่วนคู่หน้านะครับหลุยโซเลสยืนคู่กับคาวไฮดูมินิเก้นะครับผม ส่วนทางด้านคุณกายครับโอ้โห มาใน full team อะไรครับเนี่ยเป็นทีมสายฟรีแล้วครับทางด้านคุณกายกายสิทธิ์จากคลับ CRM จะมาในแผนหลัง 5 แล้วครับ 5-2-1-2 สไตล์เป็น long ball counter ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นทางด้านปีเตอร์ชไมเคิลส่วน 3 เซนเตอร์นะครับคอตากุต้าด้านซ้ายตรงกลางจะเป็นเวอร์จิลฟันไดแล้วก็ด้านขวาจะเป็นทางด้านเฟอร์เรอร์แล้วครับโอ้โหแบ็กซ้ายใช้เป็นโรเบอร์สันแล้วก็ด้านขวาจะเป็นทางด้านทิมเบอร์แล้วก็กลางรับคนเดียวแล้วครับกาตูโซส่วนกองกลาง 2 คนนะครับด้านซ้ายจะเป็นทางด้านซิลันกี้แล้วก็กลางรุกด้านขวาจะเป็นทางด้านเลโอเนลเมสซี่ส่วนคู่หน้าเป้าในเกมนี้แหละครับจะเป็นทางด้านคิเลียนเอลเป้ยืนคู่กับไบรอันเอมโบโมแล้วครับโอ้โห เอาละครับมา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ DB แล้วครับในคู่ชิงชนะเลิศโดยจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณแม็กก้าละครับ full team สุลต่าน จะเจอทางด้านคุณกายกายสิทธิ์จากคลับ CRM full team สายฟรีแล้วโอ้โห เขาเรียกว่าสายฟรีที่จริงใจนะครับทางด้านคุณกายนะ เอาละครับเกมเริ่มจะเป็นทางด้านคุณแม็กก้าจากคลับ GXM นะครับได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวานะ มาในสีแดงดำแล้วครับส่วนทางด้านคุณกายเนี่ยจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในสีน้ำเงินดำแล้วครับมา เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะ เกมเริ่มมาแล้วละครับยาย่าตุเล่ บอลอยู่ที่โลดี้แล้วลองทิ้งยาวๆมาลูกนี้น้ำหนักน่าจะลึกไปหน่อยแล้วครับมงย้อนมาได้เอาละครับฝั่งคุณกายยังอ่านได้แล้วครับจังหวะนี้ ปีเตอร์ชไมเคิลซัดออกขวามาที่ทิมเบอร์ ทิมเบอร์เล่นสั้นๆแล้วครับลูกนี้จ่ายกันได้หลังบิวอัพเกมขึ้นมา เวอร์จิลฟันไดออกซ้ายมาที่คอตากูตา เอาละครับแอนดรูโรเบอร์สันจ่ายเข้าในมาลูกนี้จะเล่นยังไงแต่ยาวโอ้โหแหวกมาได้หนึ่งแล้วเอเป้มุดจังหวะนี้ไม่ผ่านเวอร์จิลฟันไดแล้วโอ้โห เอาละครับมาถ้าพูดถึงเรื่องตัวนักเตะเนี่ยเป็นทางด้านคุณเมก้านะเป็นต่ออยู่เยอะมากแล้วครับเพราะว่า full team สุลต่านแบบโอ้โหนักเตะเติมทั้งนั้นแหละครับส่วนทางด้านคุณกายเนี่ยเป็นนักเตะฟรีส่วนใหญ่แหละครับ มีแค่เมสซี่กับปีเตอร์ชไมเคิลนะที่ต้องใช้เงินเติมแล้วโอ้โห เอาละครับมาดูกันต่อแล้วครับนิเวศใจมาที่คอตากูต้า ฝากคอตากูต้าอีกครั้งหนึ่งเขาไฮดูมิเก้จังหวะนี้ turn มาได้สวยแล้วก็ได้ขวาลูกนี้ก็เรียบ ลอยโอ้โห 1-0 ไปเลยแล้วครับจังหวะนี้ของคาวไฮลุมเก้ดูครับซีดาน turn หนีฟันไดแล้วปั่นโค้งเอียงลูกนี้เสียบเสาไปเลยครับ สุดๆเลยแล้วครับจังหวะนี้ของคุณแมกกาจากคลับ GXM เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งแล้วครับคาวไฮลุมเก้รับบอลมาจากคอตากูต้าจับหนึ่งจังหวะซีดาน turn ลูกนี้ครับแล้วก็ประตูโล่งๆแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับปั่นเอียงๆเข้าไป เอาละครับแม่จังหวะเมื่อกี้เนี่ยจังหวะยิงเข้านะมีเสียงเพลงขึ้นมาด้วยแล้วโอ้โห น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ในเกมนะครับของทางด้านคุณแมกกานะ เอาละครับ1-0เกมเปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นเป็นทางด้านคุณแมกกาขึ้นนำคุณกายไปก่อนแล้วครับในเกมนี้ มาดูกันต่อแล้วครับจ่ายมาจังหวะนี้ไม่ดีแล้วครับมาตูรามยังอ่านได้ โลดี้แล้วลองหวด link up ขึ้นมายาวๆติดทิมเบอร์ครับยังอ่านได้เช่นกันมาที่เลโอเนลเมสซี่กัตตูโซออกซ้ายมาแล้วครับจะเล่นยังไงจังหวะนี้วิวเกมขึ้นมาฝากต่อเอบาเป้จ่ายมาตรงกลางเมสซี่จังหวะนี้ได้สายโอ้โห บอลกระดอนพื้นแล้วครับแต่ว่าเป็นซิโบกูตัวยังเซฟไว้ได้ลูกนี้เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเอเป้จ่ายมาเมสซี่ได้หน้ากรอบจะจอบโอ้โห กำลังจะมุดเสาอยู่แล้วละครับแต่ว่าเป็นทางด้านติโบคูตัวล้มตัวปฏิเสธออกไปได้เอาละครับมายังได้กดดันต่อเนื่องจากลูกเตะมุมแล้วครับทางด้านคุณกายกายสิทธิ์จากคลับ CRM เมสซี่เปิดเข้ามาลูกนี้ฟันได้ไม่ถึงบอลจังหวะ2มาที่เมสซี่ครั้งหนึ่งจะเล่นยังไง double touch มาหนึ่งแต่งลูกนี้เข้าขวาแล้วก็โดนจิ้มลูกนี้หลุดออกหลังไปอะ เอาละครับมายังได้บุกอย่างต่อเนื่องแล้วครับแล้วเมสซี่ทำไมมันขาสั้นแบบนั้นล่ะครับเนี่ยไม่ใช่หมายถึงขาอวัยวะนะหมายถึงกางเกงครับโอ้โห เมสซี่ผมเนี่ยดูกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยครับแม่ เอาละครับลองเปิดเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็ยังไม่ได้มงแล้วคาวไฮลูมิเก้เก็บจังหวะ2ได้จ่ายมาที่คอตากุต้าจะได้สวนยาวๆจังหวะนี้พาเวเนเวจี้มาคนเดียวยังไม่มีเพื่อนส่งแล้วต้องแหวกมาคนเดียวจังหวะนี้โอ้โห แม่เพื่อนไม่เติมมาแล้วครับไม่มีช่องจ่ายด้วยจังหวะนี้สุดท้ายเสียบอลไปเอาละครับแต่ว่ายังได้บุกอย่างต่อเนื่องมาที่คอตากุต้าแปะคืนเน็ตเวทแล้วหน้ากรอบแบบนี้สตันนี่ครับโอ้โหชนเสา กระดอนออกมาแล้วครับจังหวะนี้ทำให้ยังขึ้น2ไม่ได้แล้วคุณกายไม่สนใจจะได้สวนแล้วครับจังหวะนี้มาที่เมสซี่จ่ายเข้ามาในกัตตูเอ๋ยกัตตูโซ่แล้วครับเล่นสั้นๆเบิร์นขึ้นหน้ามาเอ็มโบโมแล้วจังหวะนี้ไม่ถึงบอลคุณแมกกาไม่สนใจแล้วครับจะได้สวนบ้างส่งต่อมาที่คาวไฮลูบิเกจี้มาด้านซ้ายเอาละครับโอกาสนี้โอ้โหแล้วซ้ำเอ้ยแล้วก็อะไรครับเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าเสียฟาวไปเลยแล้วครับทางด้านคุณแมกกา จังหวะชุลมุนแล้วครับมาสุดท้ายแล้วครับโอ้โหสุดท้ายเสียฟาวไปทำให้ยังขึ้น2ไม่ได้เช่นเดิม เอาละครับเป็นลูกเตะขึ้นมาของทางด้านคุณกายกายสิทธิ์ลูกนี้จะเล่นยังไงโอ้โหแหม เล่นแบบนี้ครับนี่ถ้าเป็น AI นะบอกได้เลยว่าเข้าประตูอย่างแน่นอนแหละครับ ผมเนี่ยเคยเล่นเองนะแล้วก็เอานักเตะมาเล่นอย่างนี้แหละครับแล้วก็จ่ายให้กับผู้รักษาประตูนะแต่ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยดันไม่เอาบอลนะโอ้โหเข้าประตูตัวเองเฉยเลยครับผมเคยนะใครเคยกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ เอาละครับมาดูเกมกันต่อแล้วครับไบอันเอมโบโมจะแหวกช่องนี้ครับโอ้โหไม่ผ่านจังหวะ2มาที่ทิมเบอร์แล้วครับจะเปิดหรือเปล่าลูกนี้ดึงย้อนเอ็มบัปเป้สะบัดชนเสาโอ้โห ชนเสาแล้วครับจังหวะนี้กระดอนออกมาแล้วก็คุณแมกกาเขี่ยวข้างไปเลยครับ เอาละครับมายังตีเสมอไม่ได้ยังแค่0เท่านั้นเกมไปกันต่อมาที่กัตตูโซ มาที่ทิมเบอร์จ่ายเข้ามาในแล้วก็ฉลับจังหวะนี้โอ้โหมอนินี่โกรธอะไรมาหรือเปล่าครับเนี่ย เหมือนจะไม่ทันแล้วครับแล้วก็เขี่ยวข้างไปเลยนะ เอาครับมาที่แดนกลางจังหวะนี้เอ็มโบโมจะพลิกไม่ผ่านคุณเมกาจะได้สวนแล้วครับลูมินิเก้ คอตากุตาจับดึงครึ่งโยกพลิกมาได้สวยจ้าจังหวะนี้ย้อนหลังเข้าไฮลูมิเก้ไปหน่อยแล้วฝั่งคุณกายตามมาได้แล้วครับจะได้สวนหรือเปล่ามาที่เอ็มบัปเป้ถึงก่อนฟานไดลูกนี้ตอกส้นมาที่เอ็มโบโมเอาละครับจังหวะนี้พลิกวนซ้ายวนขวาเมสซี่แล้วก็จะยิงลูกนี้ส่งมาที่เอ็มโบโมจะจ่อโอ้โห สุดๆไปเลยครับเพลงนี้ของทางด้านคุณกาย ดูอีกครั้งหนึ่งครับเมสซี่จ่ายช่องนี้แล้วเอ็มโบโมสอดขึ้นมาแปรเสาแรกเข้าไปเลยเหรอครับมา เดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเอ็มโบโมฝากเมสซี่แล้วก็วิ่งตามทางไปเนาะ แล้วดูว่าจ่ายด้วยขวาทะลุช่องมาจับหนึ่งจังหวะด้วยขวาแปรด้วยซ้ายครับโอ้โห เอาละครับ1-1ที่ทางด้านคุณกายจาก CM ตีเสมอได้กลับคืนสู่เกมแล้วครับมา ทีมสายฟรีก็เฟี้ยวได้ครับโอ้โห ตีเสมอสุลต่านไปแล้วล่ะครับตอนนี้ เอาครับกลับมา reset กัน ใหม่เกมไปกัน
Two added minutes has been indicated.
ต่อ เน็ตเวทจะพลิกได้หรือเปล่ากัตซูโซโดนปั๊มมาลูกนี้เอาละครับมาที่เฟอร์เลอร์แล้วโอ้โหเกือบไปครับจังหวะนี้ยังแก้มาได้ซิมเบอร์เตะยาวๆมาเอ็มโบโมเก็บเล่นไม่ได้ย้อนมาหาซิมเบอร์แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปเลยแล้วครับในครึ่งแรก คู่นี้แหละครับ full team สุลต่านเจอกับ full team สายฟรีนะยังสมันเกอร์เสมอกันอยู่ที่1-1เป็นทางด้านคุณกายแล้วครับมีโอกาสยิงไปเยอะกว่านะ3 ครั้งได้มา
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
1ส่วนทางด้านคุณแมกก้ายิงไป 2 ครั้งได้มา 1เช่นกัน เอาละครับมาในครึ่งหลังอาจจะ
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
เป็นงานแก้ของ ทั้งคู่เลยก็ว่าได้แล้วครับ ฝั่งคุณแมกก้าเปลี่ยนทางด้านเนตเวทแล้วครับไปเล่นเป็นกลางรุกนะแล้วก็ส่งทางด้านเชฟเชนโก้แล้วก็เจอหลาดลงมาแล้วครับ มาเปลี่ยน2ตัว แล้วครับทางด้านคุณแมกก้าส่วนทางด้านคุณกายนะครับเปลี่ยนใครลงมาบ้างเดี๋ยวดูได้ตามจอภาพมุมซ้ายบนได้เลยนะครับผม
Substitution on the field, number 9, Karl-Heinz Rummenigge. Number 14,
เอาละครับเรากลับมาชมกันต่อนะครับในครึ่งเวลา
Rui Costa.
หลังสลับฝั่งกันเรียบร้อย
Coming on the field, number 20,
ฝั่งคุณกายเขี่ยมาก็เสียบอลบอลมาเข้าทาง
Shevchenko.
ฝั่งคุณแมกก้า
Number 8, Gerrard.
ยายาตูเล่ลองจ่ายช่องมาไม่ผ่านกัตตูโซ่แล้วครับ
Substitution.
ส่งต่อมาที่คอตากุต้า เบียบเกมขึ้นมาเอาละครับไมเคิลโอเว่นจ่ายช่องมาได้สวยจังหวะนี้จ่อๆโอ้โหไม่ได้ยิงแล้วครับมา เอาละครับยังหาจังหวะจบไม่ได้จังหวะนี้ทำให้ยังแซงไม่ได้แล้วบอลมาอยู่ที่เชฟเชนโก้แล้วครับบิวอัพเกมขึ้นมาจ่ายช่องมาโอ้โหไม่ผ่านซิลินกี้แล้วครับ ยังลงมาช่วยเกมรับไว้ได้แล้วครับแม่เมื่อกี้เพิ่งสอดขึ้นไปยิงนะโอ้โหลงมาโคตรไวแล้วครับทางด้านซิลินกี้ เชฟเชนโก้ดึงซ้ายดึงขวาจะจ่ายช่องไหนแล้วครับฝากที่ยายาตูเล่ มาที่พาวเวเนตเวทจะพลิกจังหวะนี้ดวลกับกาตูโซฝากมาก่อน แล้วแกมาได้แล้วครับหลุยส์โซเลสพลิกจังหวะนี้ได้ขวาได้ขวาดอกนี้ก็เรียบร้อยเลยโอ้โห โลสคิมเมอร์ทำงานแล้วครับจากหลุยส์โซเลส เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้พลิกเข้าขวาหนีฟานไดแล้วก็ยิงเลียดๆเข้าไปเลยครับ โอ้โหยิงได้แบบหมดจดคมกริบเลยจังหวะนี้ของหลุยส์โซเลส ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
After 56
เจอลาดแล้วครับฝากมาที่หลุยส์โซเลสแล้วก็พลิกเข้าขวายิงใส่ขวาลูกนี้มาบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสาเข้าไปเลยแล้วครับ
number 99, Luis Suarez.
โอ้โห เผลอไม่ได้แม่ทางด้านหลุยส์โซเลสของคุณแมกก้า
Luis Suarez.
เอาแล้วครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับในเกมนี้เป็น2-1เป็นงานตามงานแก้ของทางด้านคุณกายมาดูกันว่าจะนับ2ได้หรือเปล่าโอเว่นพลิกลูกนี้ม้วนเจอกับฟันไดจะผ่านหรือเปล่าดึงซ้ายดึงขวาเอาละครับแก้มาได้เอมโบโมจะพลิกจังหวะนี้ไม่ผ่านแบโกมี่แล้วจ่ายมาเสียแล้วก็จ่ายเสียเช่นกันเลยครับมา เริ่มจะแลกกันมากขึ้นแล้วละครับเกมในตอนนี้ โลดี้จะ link up หรือเปล่าลูกนี้ดึงอยู่แล้วก็เสียบอลมาที่ซิลินกี้จ่ายช่องตัดหลังมาได้สวยเอาละครับเบบี้เกิร์ลลูกนี้สุดเส้นแล้วก็เรียบโอ้โห เสาแรกจังหวะนี้เหลือจะเชื่อแล้วครับเซฟได้ไงครับเนี่ย เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งแล้วครับจี้มาแล้วก็ยิงเสาแรกแต่ว่าติดขาแล้วครับมา โอ้โห ทำให้ยังตีเสมอไม่ได้แล้วครับยังได้แค่ลูกเตะมุมเท่านั้น เอาละครับเมสซี่จะเปิดเข้ามาลุ้นหรือว่าจะมีลูกโสดเปิดเข้ามาฟันไดหมงไม่ได้แล้วฟันไดหมงชงออกมาแล้วครับทางด้านคุณแมกกาหมงย้อนมาโอ้โหย้อนไม่ดีเท่าไหร่จ่ายมาลูกนี้จ่ายไม่ดีเช่นกัน โลดี้ครับลูกนี้แหวกมาจังหวะนี้ย้อนมาก่อนแล้วครับ เปาโลมอนี่เล่นสั้นๆกับยายาตูเล่ วันทูเป็นสามเหลี่ยมเอาแล้วครับแกะเพชรมาได้แล้วเชฟเชนโก้พลิกเข้าซ้ายวนมาจังหวะนี้แตะยาวเกินไป มาที่กาตูโซ่แล้วครับต่อส้นกลับมา โรเบิร์ตสันเอาแล้วครับด้านซ้ายมีพื้นที่มีเวลา จะเล่นยังไงล่ะครับโรเบิร์ตสันยัดขึ้นหน้ามาที่ไมเคิลโอเว่น ดึงซ้ายดึงขวาอยู่แล้วครับจะเจาะช่องไหนแล้วมุดมาได้มุดมาจังหวะนี้จะได้ยิงหรือเปล่าโอ้โหเน็ตเวทตามมาซ้อนได้มายังตามมาแก้งานได้แล้วครับจังหวะนี้ เอาแล้วครับมาคู่นี้โคตรจะมันเลยครับ full team สุลต่านกับ full team สายฟรีเนาะต้องชมทางด้านคุณกายมากแล้วครับมาใช้ full team สายฟรีมาสู้นะแล้วถึงตอนนี้แหละครับสู้ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆตอนนี้ส่วนทางด้านคุณแมกกาก็ยังทำได้ดีแล้วครับตอนนี้ขึ้นนำอยู่2-1ยังกุมความได้เปรียบอยู่แล้วครับ ก็อย่างที่เรียนแล้วครับตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าทั้งคู่เนี่ยเคยสัมผัสแชมป์ในรายการ DB 128 มาแล้วเนาะทางคุณกายแล้วก็คุณแมกกาแล้วครับเคยได้รางวัลไปแล้วนะครับแม่ได้ถ้วยเกียรติยศไปด้วยนะแล้วดูจังหวะนี้ก่อนโอ้โห stunning ดอกนี้เซฟไว้ได้แล้วครับปีเตอร์ชมัยพรเอาละครับมายังขึ้น3ไม่ได้ทางด้านคุณแมกกาเกมไปกันต่อแล้วครับมาที่เอมโบโมจ่ายช่องยาวๆมาไม่ผ่านแล้วครับยังไม่ผ่านที่ตูลามลูกนี้เตะมาที่โลดี้ โลดี้จะโยนยาวหรือเปล่าลองงัดมาสั้นๆที่เน็ตเวดหลุยส์ซัวเรสจ่ายสั้นๆแล้วครับจังหวะนี้วันซูโอซาคูลองงัดมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเจอราร์ดเก็บเล่นไม่ได้ฝั่งคุณกายยังอ่านได้แต่ว่าจังหวะนี้เสียบอลจะมีส้มหล่นหรือเปล่า double touch ของหนียังไม่ได้โอ้โหแม่ ทั้งคู่ครับถือว่าอ่านได้ดีมากแล้วครับในช่วงท้ายเกม ถึงตอนนี้ก็ยังไม่แน่แล้วครับว่าจะออกสกอร์ไหนนะคู่นี้เนี่ย อาจจะเป็น 2-2 หรือว่า 3-1 ก็เป็นไปได้หมดแล้วครับมาหรือว่าจบสกอร์นี้นะโอ้โห เพราะว่าเกมเนี่ยมันดูสูสีมากแล้วครับ เอาละครับลูกนี้ได้ one two ไม่ผ่านเวอร์จิลฟันได้แล้วคุณกายจะได้สวน เลโอเนลเมสซี่เอาละครับมีพื้นที่มีเวลาเบี้ยวเกมขึ้นมา จีมาที่ไบอันเอโมโมเอาละครับลูกนี้หน้ากรอบหน้ากรอบจอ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 โอ้โหกะจะแหวกไปครับจังหวะนี้แต่ว่ายังไม่ผ่านทางด้านเวอร์จิลฟันได ซิมเบอร์ตัดมาได้อีกรอบหนึ่งเอมโบโมจะพลิกลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านฟันไดเหมือนเดิมมาตัวน่ารำคาญจริงในเกมนี้แล้วจ่ายมาไม่ผ่านยายาตูเล่โอ้โหอะไรครับเนี่ยจ่ายไงก็ไม่ผ่านแล้วครับมาถือว่าอ่านได้ดีแล้วครับเกมรับของทางด้านคุณแมกกา
There will be 1 minute added time.
แล้วผู้สินชูป้ายทดเวลา1 นาทีเท่านั้นแล้วโอ้โห ฝั่งคุณกายต้องเอาบอลมาครองให้ไวแล้วโอ้โหไม่ได้ครองด้วยครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปเลยแล้วครับ90 นาทีเป็นทางด้านคุณแมกกาจากคลับ GXM เฉือนชนะคุณกายกายสิทธิ์จากคลับเซียมไปด้วยสกอร์2-1แบบสุดมันแล้วครับมา โอ้โห เดี๋ยวดูสถิติในเกมนี้กันนิดนึงแหละครับทางด้านคุณเมก้านะครับยิงไป 4 ครั้งตรงกรอบ 3 ได้มา 2 ครองบอล 49 แล้วครับแล้วก็เซฟไป 2 นะ ส่วนทางด้านคุณกายนะครับยิงไป 5 ครั้งตรงกรอบ 4 ได้มา 1 เท่านั้นแหละครับมาครองบอล 51% แล้วก็เซฟไป 1 ครั้งนะครับในเกมนี้ โอ้โห เป็นคู่ชิงที่แบบว่าโคตรจะมันเลยครับทางด้านคุณกายเนี่ยสู้ด้วยฝีมือล้วนๆเลยนะแม่ full team แบบสายฟรีล้วนๆแหละครับสายฟรีที่จริงใจแล้วครับมาแต่ว่าสุดท้ายก็ต้าน full team สุลต่านของคุณแมกก้าไม่ไหวแล้วครับแพ้ไป2-1เนาะแต่ว่าคุณแมกก้าก็เก่งมากๆแล้วครับในเกมนี้บอกได้เลยว่านักเตะเก่งเนี่ยถ้าฝีมือไม่ดีก็เท่านั้นแหละครับมีทั้งฝีมือแล้วก็นักเตะดีแล้วก็ AI ดีนะทุกอย่างมันก็เกี่ยวหมดแล้วครับในเกมนี้องค์ประกอบทุกๆอย่างเนาะเอามารวมกันแล้วก็กลายเป็นว่าออกมาดีแล้วครับมาเอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแมกก้าด้วยแล้วครับคว้าแชมป์สมัยที่ 8 ของตัวไปครองได้สำเร็จส่วนทางด้านคุณกายนะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball กันด้วยนะครับส่วนใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB ก็มาสมัครกันได้นะครับผมที่เพจ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์หรือว่าลองกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้ผมแปะไว้เรียบร้อยแล้วลองมาสมัครกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม